คำถามแรกเป็นสายจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุกัญญาคะ
สวัสดีครับ
ฉีดยาคุมมาค่ะ แล้วก็เพิ่งฉีดเป็นครั้งแรกค่ะตั้งแต่คลอดน้องประจำเดือนมันยังไม่หายค่ะ เป็นมากระปิดกระปอยอะค่ะ
ชนิดยาฉีดคุมกำเนิดที่ฉีดค่ะ คุณหมอแจ้งคุณสุกัญญาไว้ว่าเป็นแบบไหนเอ่ย ฉีดทุก 3 เดือน ฉีดทุก 1 เดือน หรือว่ายังไงคะ
ฉีดทุก3 เดือนนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ทำความเข้าใจเรื่องยาฉีดคุมกำเนิดก่อนเนาะ
ค่ะ
ยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆก็จะมีทั้งหมด 2 แบบใหญ่ๆ
ค่ะ
แบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบที่มีเขาเรียกว่าฮอร์โมนชนิดเดียวอีก
ค่ะ
อืม
แบบหนึ่งจะมีฮอร์โมน 2 ชนิด
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ส่วนใหญ่แบบฉีด 3 เดือนเนี่ยก็จะเป็นแบบที่มีฮอร์โมนชนิดเดียว เ
อืม
ค่ะ
ป็นกลุ่มโปรเจสเตอโรน ก็จะช่วย ป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อน ก็นิยมใช้ฉีดในคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ
อืม
เพราะว่ายังสามารถให้นมน้องได้นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องมาฉีดทุก 3 เดือน พอทีนี้เนี่ยฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยข้อเสียที่เจอบ่อยที่สุดเลย ก็คือมีเลือดออก
ค่ะ
อื
กระปิบกระปรอย
อ๋
ม
นั่นเอง
อ
จริงๆแล้วเนี่ยมักจะนานสักประมาณ 1-2 สัปดาห์
ครับ
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันนานเกินไปแล้วนะนี่เกิน 2 สัปดาห์แล้วจะเป็นเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นจากที่ปริมาณของฮอร์โมนเนี่ยอาจจะไม่พอซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากยาฉีด
อืม
แนะนำให้กลับไปหาคุณหมออีกทีนึง
ค่ะ
อืม
ก็จะมีการให้ฮอร์โมนเสริมบางตัวเพื่อช่วยลดอาการข้างเคียงอันนี้ได้
ค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่ยังสามารถให้นมลูกต่อไปได้ไหมคะ
นะคะ เพียงแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือถ้าเราไปใช้ฮอร์โมนอีกกลุ่มนึง
ค่ะ
ที่เอามาช่วยแก้อาการเรื่องของเลือดออกกระปริบกระปรอยเนี่ยก็จะให้นมลูกไม่ได้เป็นข้อ
ครับ
ว้
อืม
ห้าม
า
ว่าตอนนี้ค่ะมันผ่านมาเป็นเดือนแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นประจำเดือนอีกรอบเลยหรือว่ามันจะคลาดเคลื่อนหรือว่ายังไงอะคะ
อืม
อ๋อในเรื่องการฉีดยาคุมกำเนิดเนี่ยทำใจไว้เลยว่าฉีด 3 เดือนปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือรอบเดือนจะไม่มาค่ะ
3 เดือน
อืม
ไม่มา 3 เดือน
ค่ะ
พอครบกำหนดต้องฉีดเข็มถัดไปปุ๊บถ้ายังไม่อยากมีน้องก็คือต้องไปฉีดให้ตรงตามกำหนดนัด อย่ารอจนประจำเดือนมา
ค่ะ
สาเหตุที่เราฉีดยาคุมกำเนิดชนิด 3 เดือนคือ 1. ไม่ให้มีประจำเดือน
ค่ะ
ครับ
ไม่ให้ตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นเนี่ยผลข้างเคียงมันเลยเป็นอย่างที่บอกช่วงแรกก็จะมีเลือดออกกระปริบกระปรอยบ้าง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของยาฉีดแบบคุมกำเนิดก็คือ 1. ไม่ต้องเสียเวลากลัวว่าจะพลาดเอ๊ะวันนี้ไม่ได้กินยา
ค่ะ ทานทุกวันหรือ่ว่า
ใช ไม่ต้องกลัวลืม ข้อดีอย่างที่2เนี่ยคือสามารถฉีดได้ในคนที่กำลังจะให้นมลูก อย่างที่3เนี่ยคือสามารถเอามาใช้รักษาคนไข้ที่เป็นโรคพวกช็อกโกแลตซิส
ค่ะ
ที่มีปวดประจำเดือนมากๆได้
อ๋อค่ะ
นะคะ เพราะว่าก็คือเขายับยั้งทำให้รอบเดือนไม่มา
อืม
แต่ว่าข้อเสียเนี่ยซึ่งคุณผู้หญิงมันจะไม่ชอบคือน้ำหนักขึ้น
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร